การบูชายัญมนุษย์ ในสมัยที่มนุษย์ยังเชื่อว่าเทพเจ้าเป็นผู้สร้างโลก เพื่อแสดงความเคารพต่อเทพเจ้าที่พวกตนนับถือ แต่ละชนเผ่าจึงคิดวิธีทำให้เทพเจ้าพอใจ หนึ่งในนั้นคือการฆ่าสิ่งมีชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่เรียกว่าบูชายัญ บางเผ่าใช้แค่สัตว์เป็นๆ แต่หลายๆ เผ่าใช้มนุษย์บูชายัญด้วย เพราะเชื่อว่าจะทำให้เทพเจ้าของตนพอใจมากที่สุด การบูชายัญที่น่าสยดสยอง ซึ่งมีบันทึกและพูดถึงเป็นอันดับต้นๆของโลกก็คือการบูชายัญมนุษย์ของเผ่า มายาในประเทศเม็กซิโก ชนเผ่ามายาจะบูชายัญทั้งเด็กและผู้ใหญ่ โดยเฉพาะพวกนักโทษ เหยื่อในพิธีบูชาจะโดนตัดหัวและถลกหนัง เอาไปทำชุดให้พวกนักบวช บางคนจะถูกนำตัวไปที่แท่นบูชาบนยอดพีระมิด เพื่อให้นักบวชของชนเผ่าแหวะหน้าอกควักหัวใจออกมาบูชาเทพเจ้า พอทำพิธีเสร็จก็โยนร่างลงมาจากพีระมิด ที่ประเทศกานา ในอดีตเวลามีงานเฉลิมฉลองใหญ่ของกษัตริย์ จะจัดพิธีบูชายัญมนุษย์ขึ้น แล้วนำตัวทาสกับนักบวชมาบูชายัญด้วยวิธีตัดหัวต่อหน้ากษัตริย์ ส่วนที่ประเทศอินเดียก็มีพิธีบูชายัญด้วยเช่นกันคือ การบูชาเจ้าแม่กาลี ซึ่งตามบันทึกเล่าว่าเจ้าแม่กาลีโปรดปรานเลือดมนุษย์มาก โดยเฉพาะเลือดสดๆของหญิงสาว ว่ากันว่าที่ประเทศอียิปต์มีการบูชายัญมนุษย์ โดยเมื่อกษัตริย์องค์ใดสิ้นพระชนม์บรรดา ทาสรับใช้ทั้งหลายจะถูก ฝังทั้งเป็นไปพร้อมกับพระศพด้วย เพื่อให้ตามไปรับใช้ กันทุกภพทุกชาติ จนถึงทุกวันนี้ พิธีบูชายัญก็ยังมีให้เห็นตามถิ่นต่างๆทั่วโลก แต่เปลี่ยนรูปแบบมาเป็นการบูชายัญด้วยสัตว์ เช่น แพะ วัว ควาย อย่างไรก็ตามขึ้นชื่อว่าบูชายัญไม่ว่าจะใช้คนหรือสัตว์ ก็ดูโหดเหี้ยมพอๆกัน ถ้ามีวิธีที่ทำให้เทพเจ้าพอใจโดยไม่ต้องทำร้ายใครเลย คงจะดี เฮ้ย น่ากลัวจังเลยค่ะ